สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะทั้งไกลทั้งไกลเนาะค่ะทั้งไทยทั้งลาวทั่วโลกชาว YouTube เนาะค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นนี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกกำลังใจทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกคำคอมเมนต์เนาะค่ะนี่ก็ดีใจหลายก็ขอบคุณค่ะได้แต่คำว่าขอบคุณเมื่อนี้ข่อยตั้งกล้องมามันเป็นจังไดพี่น้อง <laughs> อันเมื่อนี้บ่ได้พาเข้าป่าได้อค่ะบ่ได้ลงคลิปเฮ็ดให้เบิ่งอยู่บ้านค่ะพี่น้องวันนี้ไม่ได้ไปทำงาน มันเข่งปลาทูได้อนั่น <laughs> แต่นี่ก็ใช้ทำเป็นเข่งปลาทูเหรอพี่น้องอันแนวเขาอันคนจีนก็เจ้าหนึ่งซาลาเปาจ้ะ มื้อนี้อยู่บ้านก็เลยโอ้ยคิดฮอดพี่ฮอดน้องเนาะค่ะก็เลยเอา กล้องมาทำคลิปเหมือนเดิมอยู่บ้านเฮ็ดหยังยายนิก กะหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องวันนี้นี่ก็ล้างไปแล้วถ้วย หันกล้องให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องอาญะอยู่นี่จ้า ก็เคลียร์ตู้กับข้าวจ้ะพี่น้องเคลียร์ตู้กับข้าวว่าอันใดหมดอายุอันใดบ่เบิดอายุ เนาะค่ะอันใดมันเบิดอายุก็สิเก็บทิ่มจ้ะพี่น้องแล้วก็ นิกละ ยามนิกเฮ็ดวิดีโอนิกกลับกล้องบ่เป็นแม่พี่น้อง ข่อยสิหันไปจั่งใดนอ ในตู้นี้จัดเสร็จแล้วนะคะพี่น้องนี่ตู้นี้จัดเสร็จแล้วค่ะอาหารเช้าขนมปังอันนี้มันหมด แล้วรอบบ่ายสิได้ไปซื้อกับเนาะค่ะจ่ายกับข้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็น ใส่แล้วยายนิกที่ซอสค่ะซอสฝรั่งซอสส่วนร่วมเนาะค่ะอันนี้กับอันนี้เนาะค่ะที่นิกขนลงมาอาญะนี่แหละพี่น้อง ก็จะเบิ่งแล้วก็จะเก็บเข้าไปแล้วก็ อาณาจักรไทยของนิกเนาะค่ะนี่นี่พี่น้องอาณาจักรไทยของนิก <laughs> โอ้ย นี่แหละจ้าวิถีชีวิตของยายนิกอันนี้นิกก็จะเบิ่งค่ะขวดใดเปิดโดนแล้วขวดใดเปิดบ่โดนอันใดซื้อมา กินบ่กินเนาะค่ะใส่บ่ใส่เบิดอายุบ่เบิดอายุนี่พี่น้อง ก็สิ นี่แหละจ้าคือจังยังเสียก็สิได้เซ็ตจ้ะ เนี่ย ชีวิตอีแจ๋วของยายนิกเนี่ยลูกอยู่บ้านบางครั้งตื่นขึ้นมานิกก็ไปโอ้ยจังไหนมาคิดเอาสีขาวแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็นี่จ้ะในนี่ก็ สิฮื้อมันกับพี่น้องจักมันอีหยังเนี่ยนี่ทิ่มสะไส้ยายังใส่ไปในนี่ จะจัดใหม่จ้ะเพีย อันนี้อาณาจักรของนิกนะคะพี่น้อง ของอยู่ของกินนั่นล่ะจ้า ก็เอาชีวิตอีจริงๆของยายนิกมาให้พี่น้องฟังนะคะตู้นี้บ่ทันได้จัดค่ะพี่น้องตู้นี้ก็สิเป็นพวกอาหารกระป๋องพวกซอสกระป๋องสำหรับเฮ็ดอาหารฝรั่งให้ลูกๆกินเนาะค่ะ นี่แหละจ้าทางนั้นก็จะเป็นถ้วยเป็นบ่วงจักแม่นอีหยังอาญะอยู่ เนาะค่ะเพีย ล้างแล้วก็สิได้เก็บขึ้นจ้ะทางนั้นก็จะเป็นพวกใส่แก้วใส่นั่นไปก็ว่าไปสิได้ล้างได้เช็ดครัวนี่แหละจ้า หันมาซ่าๆหันมาซ่าๆยายนิกแม่นบ่ <laughs> อัน เพราะว่าอันนิกลงคลิปเข้าป่าเข้าดอนไปหันไปนี่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องสวนเสริญ FC เพิ่นเลยว่ายายนิกเอาอันชีวิตเจ้าอีหลีแต่ละมื้อมาให้เบิ่งแน่ว่าซั่นก็นี่แหละจ้ะอันนี้ก็ เป็นแหนมนะคะนิกทำไว้คืนก่อนนะเสร็จเรียบร้อยแข็งปึ๊กนะคะพี่น้อง ก็จะ เอาใส่ช่องแข็งไว้เวลาจะกิน ก็ค่อยเอาออกมานะคะ อันนี้จะกินวันนี้เนาะค่ะจักหน่อยก็สิหุงข้าว กินกับทอดแหนมนี่แหละพี่น้องทอดแหนมแล้วก็ หมูแดดเดียวที่เฮ็ดไว้อยู่ทางนอกบ่ทันได้พาพี่น้องไปเบิ่ง มื้อนั้นก็ลืมถ่ายคลิปไว้แม่พี่น้องอันที่ว่าไปอันส่วนมากเนาะค่ะเวลานิกไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้าที่เฮ็ดคลิปขึ้นว่า ไปรอเวลาทำงานนั่นน่ะจ้ะนิกทำความสะอาดอยู่ร้านเรียบร้อยแล้ว มันมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใกล้ๆเนาะค่ะย่างไป2 นาที3 นาที นิกก็จะไปดูอาหารที่เขาลด อยู่นี่เขาเอิ้น sell by day เนาะค่ะพี่น้อง sell by day อันนี้ละประเด็นเนาะค่ะ บังเอิญนิกไปเจอคนบ้านเฮานี่ละอย่าใส่คำว่าคนเนาะคนบ้านเฮาคนมาแต่บ้านเฮาเนี่ยจ้ะเขาเจ้าก็ อาจจะมาอยู่ใหม่เนาะค่ะอาจจะมาอยู่ใหม่แต่นิกนี่ อยู่โดนแล้วแต่ว่าอันนี้มันอยู่แต่ละ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้กับทุกเช้าเลยค่ะพี่น้องแล้วงานอยู่ร้านแล้วเนาะ กะ จะย่างไปซูเปอร์มาร์เก็ตหม่องหันก็จะไปเบิ่งว่า มีหยังลดแน่บางเทื่อ มันก็จะมีปลาเนาะค่ะเนาะปลาแซลมอนแผ่นบักใหญ่จาก15ปอนด์อังกฤษเนี่ยพี่น้อง เหลือ10ปอนด์จังซี้เจ้าลดไป5ปอนด์ เจ้าลดไป5ปอนด์สมมติ15ปอนด์นี่ก็ตีไปลด600เนาะ650บัดที่นี่ เจ้าซื้อได้แค่10ปอนด์มันก็สิ2 400เจ้าได้ลดไปแล้ว250บาทป่านเฮาแม่นบ่พี่น้องแล้วนิกที่ว่าหมูแดดเดียวเนี่ยจ้ะหมูก้อนใหญ่ๆจังซี้ จาก10กว่าปอนด์11ปอนด์จังซี้นิกซื้อได้6ปอนด์กว่า7ปอนด์กว่าเนาะค่ะ นิกกะบางครั้งนิกก็จะหั่นค่ะเอาซื้อมาแล้วก็มาหั่นสำหรับถ้าเป็น หมูแดดเดียวสำหรับเป็นหมูปิ้งสำหรับเป็นหมูเอาไว้ย่างมื้อใดอยากย่างหั่นแล้วก็หมักหมักหมัก ใส่ถุง ที่มันเข้าแช่ช่องแข็งได้เนาะค่ะเวลาจะกินก็เอาแค่มาละลายพี่น้องถามว่าของอย่างนั้นมันเอากลับไปแช่ได้ไหม เราต้องอ่านเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเราต้องอ่านเบิ่งของบางอย่างไม่สามารถที่จะ อะไรนะ refresh ได้ต้องกินต้องเฮ็ดภายในมื้อนั้น ของบางอย่างสามารถ เอากลับไปแช่แข็งได้อีกเนาะค่ะอันนี้คือที่นิกซื้อของนี่บ่แม่นว่าบ่ได้เบิ่งบ่ได้อ่านกะบ่แม่นว่าเก่งภาษาปานนั้นแต่ว่ากะ เคยซื้อของอย่างนี้มาตลอดนะคะ มันก็เป็นของดี ถ้าเราของที่มันยังไม่หมดอายุ sell by date นี่มันสิหมดอายุมื้อนี้ละ แต่เจ้าได้มาเจ้าต้องฟ้าวเฮ็ด แล้วก็เอาเข้าช่องแข็งไว้ มันก็จะมีคุณภาพอยู่เหมือนเดิม อันนี้นะคะ อันนี้สำหรับชีวิตของแม่ใหญ่นิกเนาะค่ะ นั่นละจ้า กะไปพ้อ เขาเจ้าก็แนมเบิ่งนิก แนมเบิ่งนิก พ้อกันสองสามเทื่อ เพิ่นก็เลยมาถามว่า พี่ซื้องี้ไปมันกินได้เหรอ มันเก็บได้เหรอ ว่าซั่นเนาะ ก็เลยบอกว่ากินได้เก็บได้นะคะ แต่ว่าตั้งแต่ฝรั่งเพิ่นก็ซื้อพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นก็ซื้อ เพิ่นก็เก็บคือกัน ขนมปอกขนมปังเพิ่นยังแช่แข็งไว้แต่กินเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบางคนเพิ่นบ่รู้นะ หรือจั่งใดนี่ก็บ่ฮู้เนาะค่ะ เบิ่งแหน่จั่งซี้ก็จนแข็งแล้วนี่ <laughs> แม่ใหญ่นิก อย่าว่ามื้อนี้อยู่บ้านก็เลย โอ้ย ทำความสะอาดเช็คสต็อก เว้านัวหัวม่วนกับพี่กับน้องกันนะ ว่าซั่นดอก คลิปสองคลิปสามคลิปที่แล้วก็เว้าอยู่ในสวนเนาะ คลิปเว้าในสวนมาล่ามจามจา แต่นี่ก็มีคำคอมเมนต์มาอีกล่ะพี่น้องว่า โอ้ย ฮู้ทุกประเทศนะยายนิก ก็คือนิกบอกนะคะว่า ครอบครัวหรือคนใกล้ตัวนิกนี่ได้แฟนฝรั่งหลายเด้พี่น้อง หลานนิกอยู่อัมสเตอร์ดัมก็มีเนาะค่ะ หลานในไส้น่ะลูกพี่ชายเนาะ แต่ว่าอยู่สวีเดนน่ะจะหลายกว่าทุกหม่องค่ะพี่น้อง พี่สาวสองคน คนในหมู่บ้านอีก เครือญาติกันนี่แหละ ก็หลายค่ะ รวมแล้วว่าแม่นสิ 10 กว่าคนพุ้นบ่เนาะค่ะ เฮ้ย บ่แม่นแล้ว เกือบ 20 พุ้นเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นนิกสามารถที่สิเว้าเรื่องชีวิตวิถีเมียฝรั่งในต่างแดนนี้ได้ในคนที่ใกล้โตของนิก นิกบ่ได้เอาเรื่องของผู้นั้นผู้นี้ คนที่ว่านิกบ่ได้รู้จักมาเว้า แล้วก็ส่วนมากบางเทื่อก็เป็น FC ของนิกเองเนาะค่ะเนาะ เป็น FC ของนิกเองที่เพิ่นได้เข้ามาติดตาม เข้ามาคุยมาเว้ากับนิก แล้วนิกก็ได้ถามเพิ่นหรือว่าได้ให้ความคิดเห็นเพิ่นไป เพิ่นก็บอก นิกก็จะบอกว่า เออ เอาอันเคสของพี่มาเว้าได้บ่ เอาเคสของน้องมาเว้าได้บ่ จั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะ กะบ่แม่นว่าบ่มีต้นสายปลายเหตุ จั่งเว้ามั่วๆเนาะค่ะ บางอย่าง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นิกก็เฮ็ดเป็นนั่น มันก็มีแฟนเพจของนิกเลิฟอีสานก็โดนแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฟซบุ๊กส่วนโตน่ะก็เอาไปเฮ็ดเป็นนั่นพนักงาน สมัครเป็นพนักงานของพี่มากหั้นแหม ผู้เพิ่นบ่ได้เข้ามาติดตามใน YouTube เนาะ เพิ่นก็บางคลิปเพิ่น เพราะว่านิกแชร์ไปเพิ่นก็แบบว่าความคิดเห็นมันไม่ตรงกัน แต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้โกรธ บ่ได้โทษเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแต่ละครอบครัว แต่ละเมียฝรั่งของเฮานี่ เฮามาแต่งงานกับคนผู้ชายอยู่แต่ละประเทศนี่ มันแตกต่างกันในหนึ่งการทำงานของเขาเนาะค่ะ หลังจากนั้น อันฐานะ เอาฐานะการแต่งการทำงานหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเอามาตีรวมกันนะคะ ผู้ลำบากก็ลำบากอีหลี แต่ว่าก็บ่ถึงกับลำบาก คือจั่งอยู่บ้านเฮาดอกพี่น้อง ผู้สำบายเพิ่นก็สำบายอีหลี ผู้สำบายแล้วบ่มักดีก็มีพี่น้อง ก็ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็ถืกผัวถีบออกจากบ้านบ่ได้หยังจักอย่างก็มี ผู้ที่แบบว่ายอมลำบาก ยอมเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้ผัว เฮ็ดจั่งใดก็บ่ดี แล้วก็บ่ได้เขานำเขาจักบาทก็มี อันนี้มันนานาจิตตังเนาะค่ะเนาะ นานาจิตตังก็จั่งว่านิก หมู่เจ้าอย่าสะเอาไปรวมกันเถาะ คือจั่งแม่ยายนิกนี่ล่ะ อันเป็นเมียฝรั่งจั่งใดมาเข้าแต่ป่าแต่ดงแท้ เจ้ามาอยู่แบบ คือบ่อยู่ คือบ่คืออยู่เมืองนอกแท้ เขาเจ้าว่าจั่งซี้เนาะจ้าพี่น้อง เนี่ย เบิ่งคือจั่งนิกนุ่งซี้เนาะ <laughs> อยู่บ้านพี่น้อง อยู่บ้านสิแต่งไปหยังกะด้อกะเดี้ย สิแต่งไปไสล่ะ แต่งออกไปแต่กินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งก็ 12 ปอนด์แล้ว กันกินน้ำเปล่าเข้าไป น้ำเปล่าเขาเจ้าอาจจะบ่คิด แต่ว่าคันอยากกินนมเย็นหรือว่าอยากกินซอฟต์ดริงก์นี่ เอา เจ้าเตรียมไปโลดเงิน 20 ปอนด์ จั่งสิได้กินเนาะค่ะ เงิน 20 ปอนด์นี้ 800 นะคะ กินก๋วยเตี๋ยวกับน้ำอัดลมบ้านเรานี่ 800 เจ้าสิไปนั่งกินซุมื้อซุเว็นได้อยู่บ่จ้า ผู้ใดนั่งกินได้ก็อุ้ยวาสนาเพิ่นเนาะ เพราะฉะนั้นเฮ็ดกินอยู่บ้าน เฮ็ดกินอยู่บ้าน เอ้า สิแล้วบ่ล่ะเวียกข่อยมื้อนี้พี่น้อง เนี่ยจ้า กะ <laughs> ขึ้นมาทักทายเว้านัวหัวม่วนไร้สาระอีกแล้วยายนิกเนาะ ให้เบิ่งซื่อดอกค่ะว่าอยู่บ้านทำงาน บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ชีวิตยายนิกเป็นจั่งใดกะเซ็ตนะเนี่ย สิเซ็ตเบิดค่ะพี่น้อง สิเซ็ต เก็บ เคลียร์สต็อกเรียบร้อยแล้ว แล้วในครัวแล้วนี่กะจะไปฝั่งพุ้นค่ะพี่น้อง ฝั่งห้องนั่งเล่นเนาะค่ะ ก็จะไปเก็บไปกวาดไปปัด คันมีเวลาก็สิออกไปสวน สวนที่นิกเคยทำให้ดูเนาะค่ะ ก็สิไปลกหญ้าลกยูก็แก๊กๆ กินนำบ้านนี่ค่ะ ชีวิตเรียบง่ายของยายนิกนะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ เว้าคุยกัน ผู้ใดมีประสบการณ์ มีเรื่องราวอีหยังสิให้นิกเป็นจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลาง เว้าออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน ผู้ใดที่เพิ่นได้เข้ามาพ้อคลิปของยายนิกเนาะค่ะ นิกก็ยินดี แล้วก็คันอันใดเว้าผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ